คนเมืองตากสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ พบกันเป็นประจำนะครับ กับชุดคำนวณแนวทาง คนเมืองตากนะครับ ขนมไทยนะครับงวดนี้ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับ ขนมไทยก่อนจะไปขนมไทยต้องอ่าหยอดกระปุกออมสินก่อนเนาะ
ค่ะ
หยอดกระปุกออมสินแล้วก็ไปกินขนมไทยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยเนาะชุดวินลุงไก่ให้ไว้ห้าตัวนะครับ เน้นที่ชุดวินนะครับไม่เน้นตัวเจาะเนาะ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ ชุดวินลุงไก่ให้ไว้ ห้าตัวเนาะสอง สี่ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองสี่ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับตัวหลักเด่นรูดวิ่งเนาะเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ เด่นเก้ารูดเก้าวิ่งเก้านะครับ สองตัวลุงไก่จับให้หกคู่หกชุดหกหางนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด สี่ศูนย์แล้วก็สองเจ็ดนะครับนะ
สำหรับขนมไทยของคนเมืองตากนะคะท่านผู้ชม
ครับขนมไทย ก่อนจะไปกินขนมไทยเนาะก็หยอดกระปุกออมสินก่อนนะครับกระปุกออมสินมาก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หยอดกระปุกออมสินแล้วก็ ไปกินขนมไทยนะครับ
ค่ะ
ชุดวินลุงไก่ให้ไว้ห้าตัวครับสองสี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองสี่ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ ใส่เล่นใส่เมื่อยใส่ออกกำลังครับตัวหลักเด่นวิ่งเนาะฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแก่นแก่นครับเด่นเก้ารูดเก้าวิ่งเก้านะครับ สองตัวลุงไก่จับให้ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็สองเจ็ดนะครับ สามตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้เนาะ ให้ เอฟ ซี มาจับใหม่นะครับภายในชุดวินเนาะ
ค่ะ
ห้าตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ ขอให้อยู่ภายในชุดวินนะครับ
ค่ะเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม
ครับ เน้นเน้นชุดวินเน้นชุดวินครับไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ
ค่ะ
อ่ะ แก็บไว้ครับเด้อ
ค่ะเพราะว่าตัวเจาะบางครั้งบางทีลุงไก่อาจจะจับคู่ให้ผิดเนาะก็เน้นไปที่ชุดวินแล้วกันค่ะ
ครับชุดวิน ไม่ค่อยพลาดครับพลาดก็พลาดน้อยเนาะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เน้นนะครับเน้นที่ชุดวินนะครับเด้ออ่า
ค่ะเน้นที่ชุดวินหยอดกระปุกออมสินก่อนแล้วค่อยไปกินขนมไทยนะคะหนึ่งใบลุ้นได้สองแนวทางค่ะ
ครับ ใบเดียวครับลุ้นทั้งอ่าออมสินแล้วก็รัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ครับก็แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ สุดหลุดรอนเข้าสุดเข้ารอนจะหลุดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีนักคำนวณท่านไหน ไม่มีอาจารย์ ท่านใดนะครับ ให้เข้าตลอดไม่มีนะครับ ก็ต้องมีผิดไม่เอ่อมีผิดมีมีถูกมีผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับมีพลาดเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
แนวทางเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ลุงไก่คนเมืองตากเนาะ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตาก แอปแดงคนเมืองตาก Channel คนเมืองตากพารวยนะครับ ติดตามได้นะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ